จำเวลาด้วยนะครับ
ถ้าบางคนที่ปกติบางทีอาจจะแยกเสียงไม่เป็นไงว่าแบบเอ้ยอะไรเงี้ย
วงกระซิบไม่ใช่วงกระซิบ
ไอ้มิกมึงได้อุ้มมั้ง มึงได้อุ้มมั้งมิก
ใครมีสบู่
กับพี่เปอร์มาคุย
อยากรู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าผมต้อง test เองอ่ะหูกูคือดีที่สุด งั้นแหละ อยาก test เองไว้เหี้ย
กูเข้าไป เล่นเดทมา
อ๋อหลังบ้านแจ้งแล้วยังไม่มีใครให้แอดมินเลย
เข้าไปได้แบบนึง
เอ๊ะไอเรื่องไอคนนั้นอ่ะคนที่มาสมัครเป็น dev หลังบ้านอ่ะยังไม่มีใครให้แอดมินเลย เออรอดไป แค่บอกว่าจะให้แต่ยังไม่มีใคร add ให้เออรอดไปถือว่า safe อยู่หลังบ้าน เกือบไล่ยี่ดีนะถึงหูกูก่อน test เสียงแป๊บ ฟังรู้เลยว่า delay ไปเลย
ไปไหนอะบอส
ฟังรู้เลยว่า delay
ไหนอะ
delay ไอ้เหี้ย delay จริงเสียง delay จริง เป็นควยแล้ววะ เองไม่น่าโหลดอันนี้ใหม่เลย OBS มันขึ้นควยอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยคุณมีอะไรที่ไม่สมบูรณ์เลยสักอย่างอะกูอะไร โหลดลงใหม่แม่งก็ไม่หายเออ delay ผมฟังอยู่ แม่ง delay นะ
หน้าโกฮังเป็นไงวะ
delay ได้ไงวะควยมันเป็นตั้งแต่ต้น stream ด้วยวะไม่รู้เลยวะ
ใช่เอากลับมาเลย จำเวลากันแล้วเนี่ยตอนที่สอง
เอาศพกลับมาด้วยแล้วจำเวลาไว้ด้วย
ที่เหี้ยอะไรวะ
โอ้โหกำเกียมมานะกำลังขึ้นจากเตาอ่ะ
setting ก็ตรงนะเรื่องเสียงอะ
หมูกระทะคือ the best อะ the best นะหมูกระทะเวลานี้ the best นะดิเชียหน้าหนาวด้วย
เสียงก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเป็นไรวะ อ๋อเป็นตอนเพิ่มเสียง R35 ใช่ไหม
แยกกันนะพวกที่อุ้มอ่ะ
ไม่มึงได้ยินเสียงชัดไงมันก็เลยแยกออกว่ามันตรงหรือไม่ตรงไง หรือเปล่า
อุ้ยขอโทษครับ
เอาไปชุบเขาเอาไปชุบเลยนะ
เองคิดถึง
โอ้ my god sorry bro
จำเวลาไว้แค่นั้นพอ
พี่สดโจเดี๋ยวครับพี่
เงียบเงียบเงียบ อ่ะพร้อมยังเอ่ยทั้งสามแก๊งพี่คุยทีเดียวแล้ว
ไปก่อนไปก่อนหมูกระทะไปก่อน
โอเคครับโอเคเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่า เกิดอะไรขึ้นครับให้ทางทั้งสองแก๊งเขาเข้าใจด้วย
มึงเล่าดิใครก็ได้เล่าดิ
ใครสะดวกเล่าหน่อยครับ พี่จะได้ confirm คำพูดจากอีกฝั่งด้วยว่าเขาพูดแบบนั้นจริงหรือเปล่า
เขาบอกจะตีผมตอนไหนก็ได้ แล้วก็ด่าลุงผมไอ้เหี้ยครับไอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้แก่
ไอ้คำว่าที่ว่าจะตีก่อนเมื่อไหร่ก็ได้นี่พูดเมื่อไหร่ครับ
วันนี้ครับวันนี้ที่คุยหน้าสภาเนี่ยนะครับ
ใครพูดครับ
ที่เป็นเลยครับ
ระบุตัวตนไหมก็คือเป็นแก๊งที่ไม่ได้แน่นอนถูกไหมครับ
บ้องอ่ะบ้อง
อ่ะบ้องพูดว่าอะไรครับ
อันนี้ผมบอกนะผมพูดว่าเล่นได้แต่ไม่บอกว่าเล่นตอนไหนก็ได้ครับ คือพร้อมเล่นครับแต่ BG ไว้ ผมก็บอกว่าผมอะเล่นได้เพราะผมกล้าเล่นอะนะครับความหมายผมที่ผมจะบอก
แล้วที่ใครได้ยินอ่ะทาง LK คนนั้นได้ยินว่าประมาณไหนครับ
ประมาณนี้แหละครับที่ผมบอกไปอะ
สภาได้ยินคำนี้ไหม ข้างหลังอะ
อ๋อไม่ได้ฟังเลยครับเขี่ย Facebook อยู่
นิโอ
บอกเลยสภาคนถาม
ใจ
เฮ้ยต้องถามว่าเหตุการณ์ตอนไหนอะ
ที่บ้องพูดอะ พูดประมาณไหนพูดแบบบ้องพูดหรือว่าพูดแบบที่ LK ได้ยิน ที่บอกเมื่อไหร่ก็ได้อะ
ผมไม่อยู่นะ
นั้นสภาถามผมว่าทำไม เราอะไรสักอย่างกับ LK เนี่ย เขาพูดว่าอะไรนะพี่ สภาเขาถามว่าอะไรนะ
สวัสดีครับ
ก็ที่ถามครับ สภาถามผมถามว่าไม่พร้อมเล่นกับ VG ไม่พร้อมเล่นกับ LK ผมเลยตอบไปว่า ผมเล่นได้ครับ
ไม่อาชีพถามอะสภาไม่น่าจะถามตรงนั้นน่า จะทวนคำถามอีกฝั่งมากกว่าปะ คำพูดของอีกฝั่งมากกว่าใช่ไหม ใช่แล้วไอ้ที่คำพูดบอกว่าเมื่อไหร่ก็ได้นี่มีเน้นหลุดพูดออกมาไหมครับ
ไม่พูดครับ
ทำไมโอเคถึงได้ยินคำเนี้ยครับงง
ก็ตอนคุยก็มีอยู่สองแก๊งมาครับ
LK อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ ใครอยู่ตรงนั้นบ้างครับ LK
ไม่อยู่นะเขาเพิ่งมาตอนหลัง
ถามสภาก็ได้ครับถามสภาก็ได้ครับคนที่เป็นคนถามครับไม่ต้องถามแก๊งหรอกครับเอาสภาที่ได้ยินอะ
เดี๋ยวผมรีรอแป๊บนึง
สภาที่เป็นคนถามคำถามเขาอะ
เอาง่ายๆนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากหนึ่ง VG มีคำพูดอะไรบางอย่าง ที่พูดถึงที่ไปเรียกว่า ทำไมพร้อมกับแก๊งเขาและไม่พร้อมกับ LK นั่นคือการเล่าเหตุการณ์ที่พี่ให้เล่า ทีนี้ ทาง VG เหมือนมีคำพูดและสักอย่างมาเพราะว่าแล้วทำไมไม่พร้อมกับ LK แล้วบ้องพูดว่าอะไรต่อครับ
ผมบอกว่าผมพร้อมครับเล่นได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องกันเลยไม่เล่น
แล้วที่มึงเรียกกูอ่ะไอ้บ้อง
ไม่ได้พูดกัน
นะไม่ได้ยินแบบนั้น
ใครจะพูดใครจะพูดพูดเลย
สัตว์เพื่อนเล่นเหรอมันเรียกกู
เมื่อกี้คนที่พูดก่อนรบกวนปรับลำคออีกทีครับพี่อยากได้ยินใครพูดเลย
เด่นปั๊มลำคอย
ได้ยินปะ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินนะครับพูดเลยครับ
ไม่มึงมาเรียกอย่างนั้นกูมึงเพื่อนเล่นเหรอ
คือกูต้องตอบใช่ไหมเนี่ย
บ้องพูดตอนไหนพูดอะไรยังไงอธิบายเขาหน่อย ไม่เหตุการณ์เนี้ยคือเมื่อไหร่ที่พูดอย่างนั้นอ่ะ
เมื่อวานไม่ก็เมื่อวานซืนนะ
ไอ้เรื่องเนี้ย
ไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้เรื่องเนี้ยให้เล่นหลังจากนี้ได้เพราะมันต้องเล่นหลังจากนี้เพราะข้อ LVG มาก่อน แต่ที่จะให้มาคุยวันเนี้ยคือคำพูดที่คุยณที่สภาณเวลาเนี้ยที่คุยกันเราก่อนที่จะไปเริ่ม story พี่ถาม confirm ครับว่าได้พูดไหมว่า เมื่อไหร่ก็ได้พร้อมอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้พูดครับ
สภาคนที่ถามอยู่ไหนอะครับ
เริ่มแบบไม่อยาก
ให้ฟังผมพูดไหมครับว่าพวกผมได้ยินว่าอะไร
อ่ะพูดเลยครับ
เบรกเรามาหลายรอบแล้วอ่ะ
มันเบรกมา2-3 รอบไอ้เหี้ย
ว่าเดี๋ยวเราขอเบิกไอ้ที่ห่อศพ
พูดเลยครับพูดเลยครับวีจีได้ยินอะไรครับ
เล่นกับลักกี้ผมกล้าเล่น ผมพร้อม เล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้ ตามนี้เลยครับ
เน้นเน้น
อ่ะมี confirm สองแก๊ง
ไม่ผมว่าไม่ต้องถามวิจีหรอกครับ เพราะว่ามันเขาแบบเป็นโจทย์กัน
เดี๋ยวมันจะดู
ถามสภาดีกว่าครับ เอาสภาที่ได้ยินอ่ะ
ตอนนั้นลุงใหญ่ก็อยู่นะ
ที่ว่านอนกันอยู่ฝั่งขวามือผมถูกไหมฝั่งที่ไม่ได้อยู่อ่ะ ไม่ใช่ไหมครับมันใช่เหตุการณ์ตอนนั้นไหม
มึงไม่ต้องถามมึงได้ยินไหมกูถามว่ามึงได้ยินไหมมึงกูถามมึงตั้งแต่แรกมึงไม่ตอบกูวะ
ได้ยินคำว่าไอ้แก่นั่นแหละ แต่ไม่รู้ด่าใครไงคิดว่าด่าพี่อ่ะ
ไม่กูถามคำถามที่ว่ามึงฟังกูดีๆนะไก่ มึงได้ยินที่เขาที่ประเด็กพูดแบบนั้นไหมว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ได้
ผมได้ยินคำว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ได้
ได้ยินใช่ไหม
เรียบร้อย
คำเนี้ยที่พี่บอกจะให้เล่นคือคำนี้ครับไม่ใช่คำพูดก่อนเลยเนี่ยยังไงพี่ก็ให้รอ ให้ LK ต่อจาก VG อยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องเหตุการณ์อะไรที่เป็นก่อน story จะเริ่ม ทีเนี้ย LK ติดใจคำนี้ถูกไหมครับว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ได้งั้นก็เอาตอนนี้เลยถูกไหมครับ พี่มีตัวเลือกให้นะ ที่เป็นเอก ไม่รู้ VG เขาจะยอมไหมนะพูดให้ฟังตัวเลือกก่อนนะครับ
บอเงียบแป๊บ
หนึ่ง ให้เบรกของทาง VG ไว้ก่อน แล้วไปเล่นกับ LK สอง ก็คือ LK มาจอยร่วมไฟเนี่ยครับ
เสียงผู้หญิง
ส่วน VG จะยอมไหมเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีครับ
เสียงผู้หญิง
แค่สองช้อยครับ
คือคำพูดเนี้ยอย่างที่พี่บอกจริงๆมันเลี่ยงคำพูดอะไรอะไรอะไร ได้หลายๆอย่างครับสมมุติว่าพี่ถามอย่างเงี้ย อ๋อ มันมีวิธีเลี่ยงคำพูดเพื่อไม่ให้อีกฝั่งรู้สึกว่าไอ้เขาว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย งั้นเอาตอนนี้เลยไหมล่ะก็ถูกไหมล่ะครับ
รับผิดชอบคำพูดหน่อยครับ
ถ้าบอกว่าตีเรื่องคำพูดแหละมันก็ตีกันมาเพราะคำพูดเนี่ยแหละครับที่ตีกับวีจีก็เพราะคำพูดหรือเปล่า
ครับ
อ่า
เอานะ เห็นปะ
พี่เลยถามว่า มี2 option คือ1ให้ VG เบรกไปก่อนถ้า VG เขายอม
แม่งไอ้เหี้ยมันยังไงมันก็ให้เราเล่นอยู่แล้ว
คือกรณี1-1-1นี่คือยังไงครับ
มันมีอีกทางหนึ่งอ่ะ
ให้เราเล่นใหญ่โอเค
ก็พัก
คือถ้า1-1เนี่ยผมไม่มีผลที่ต้องตีโอเคครับ
ไม่ครับฟังก่อนนะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวกูคุยกับ VG ให้กูรู้จักอยู่
หนึ่งคือหยุดเบรก VG เบรกไปก่อนครับให้จบกับ LK แล้ว ค่อยไปเล่นกับที่ไม่ได้ต่อนี่ของ VG นะ ถ้า VG ยอมนะครับ option แรก
ครับ
option 2คือ VA ที่ไม่ได้เขาจะโดนทั้ง VG และโดน LK ครับ เพราะว่า VG ไม่ได้มีอะไรกับที่ LK ถูกไหม
ไม่ได้ยินบ้องไม่ได้ยิน
ก็เหมือนถ้าเกิด LK ตีอยู่อย่างเงี้ยพวกผมก็ไม่ยุ่ง ถูกต้องไหมครับ
เอาง่ายๆห้ามพันธมิตรกันนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าจะเลี่ยงไปก่อนก็ได้ครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติขออนุญาตครับถ้าสมมติว่าผมไปเจอ LK ตีกับที่เบกอยู่เนี่ยผมก็ห้ามเข้าไปยุ่งแต่ถ้าผมเจอที่เบกก่อนผมก็ตีที่เบก LK ก็อย่าเพิ่งเข้ามาอย่างนี้
ใช่ครับถ้าเป็นงั้นคือใครเจอก่อนก็เอาก่อนนะครับ
งั้นเอางี้ครับเดี๋ยวผมเล่นกับ LK ก่อนก็ได้ครับจบจาก LK ผมก็เล่นกับ VG ต่อถูกไหมครับ
ใช่ครับ option แรก VG ยอมไหมครับ
ไม่ยอมครับ
1-1
เพราะตอนแรกเพราะตอนแรกผมบอกว่าผมจะไม่เล่น
VG ต้องการ 2-1 แล้วครับหรือว่ายังไง
1-1-1 ก็ได้ครับแบบที่บอก
ครับ ก็เดี๋ยวผมกับ LK ก่อนพอจบกับ LK เสร็จผมก็เล่นกับคุณก็ได้ ตามนี้ไหมครับ
ไม่ใช่งั้นดิหมายถึง ก็ถ้าสมมติเข้ามาวันนี้
แป๊บนึงได้ไหมคะ
เอางี้พี่ให้ทั้งสองแก๊งหรือสามแก๊งอะไปปรึกษากันก่อนครับ ให้เวลา5 นาทีไปคุยกันก่อนครับแยกกันได้เลย
สภาครับสภา
ครับว่าไงครับ
คือเมื่อกี้ครับตอนที่สภาประกาศ story ก็มี LK อยู่นะครับอย่างนี้ผมก็เริ่มไปแล้วถ้า LK จะขัดคนขัดตอนนั้นไหมครับเพราะของผมก็เสียไปเยอะนะเมื่อกี้
คำพูดมันหลังจากนั้นแล้วบอกครับ
เสนอเป็น
มันอยู่ในวงนั้นเลยครับตอนนั้น แล้ว LK อยู่ด้วยก็ไม่ได้ขัดเลย
กูตาย
ก็ตอนนั้นมันไม่มีคนตัดสินใจอยู่ได้ไงครับ
การไม่ได้ขัดไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เล่นต่อนะก็เหมือนที่ว่าคุณรอครับ
แล้วทำไม
รอที่จะไม่เล่น
มันติดตรงว่าแบบ story มันประกาศไปแล้วมันเล่นไปกันแล้วอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่เลือกคำพูดดีๆล่ะครับ
ผมอุ้มกันไป2 รอบโดนเรียกกลับมา2 รอบ
ใช่ครับก็ต้องยกเคสตลอดเลย
ไม่ครับผมบอกแล้วนะผมบอกไปแล้วว่า ให้จำเวลา take 2กันไว้ด้วย
หมายถึงรอบแรกครับผมอุ้มไปแล้วครับแต่สภาเรียกผมก็ปล่อยเคสกัน
เอา LK ไปแทนไหมครับสองศพ
คือเอาจริงนะการที่พี่เบรกแบบนี้ให้อะถือว่าเป็นผลดีเลยซ้ำถ้าเกิดพี่ปล่อย LK ออกไปอ่ะ ไม่น่าจะจบแบบนี้นะ
ขออนุญาตครับผมขอเสนออย่างได้ไหมครับ
ครับว่าไงครับ
งั้นผมขอจ่ายราคาคำพูดผมของแก๊งผมก่อนได้ไหมครับ LK ผมขอจบกับ VG ก่อน
จ่ายเท่าไหร่อะครับ
ก็คือจะยอมจ่ายเพื่อซื้อเวลาแล้วรอตีหลังจากจบจาก VG ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
LK ว่าไงครับ
เสนอเท่าไหร่อะครับ
มันจะได้สนุกสนุกอะครับ
ลองเสนอไปแล้ว
สรุปเป็นไงครับสภา
อ่า ที่ผมเสนอ
หรือ
เดี๋ยวพอดีเขามี option 3ที่เขาจะเสนอครับ LK ให้ LK เขารับฟังคือจ่ายเพื่อรอ story หลังจากจบ VG ครับ
โอ้ยตี
เข้าไปเลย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 
ผมไม่อยากได้เงินครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็รู้นิสัยพวกผมใช่ไหม
เข้าใจครับ
เอางี้ไหมครับ ถ้า VG ไม่พอถ้าสมมติว่า VG ไม่ถอยเดี๋ยวจบนี่ผมตี VG ต่อเลยครับ
ถ้า VG ถอยก็เอาแม่ก็ตี LK จบง่าย
ตีอยู่แล้ว
LK เอ้ย VG ว่าไงครับไปปรึกษากันแล้วว่าไงครับ
ๆเออตัด
ยังไม่ได้ปรึกษานะครับ
ตัดไปเลย
อะไรนะครับ
เออ
VG ว่าไงครับเมื่อกี้
ก็
เล่นกับ LK ไงก็สนุกสนุก
สรุปคือถ้าผมไม่ถอย LK ตี BT ใช่ไหมครับ อันนี้ถาม LK
ใช่ครับหลบไปก่อนเลยครับรอจบกับทีมเล็กก่อน
ก็จะเป็น
เอานะพี่มุมมองพี่อยากเล่นกันสนุกนะคุยกันครับว่าจะเอายังไง
ขออนุญาตครับ ก็จะเป็นถ้าสมมุติทีเล็กจบไว้ LK ปุ๊บ cooldown 7 วันก็ต่อเลยถูกไหมครับ
ก็อยู่ที่ว่าฝั่งไหนแพ้ได้รับ protect ครับ แต่ถ้าเขาจะต่อเลยก็อันนี้พี่ก็ไม่ได้ติดอะไร สมมตินะครับ สมมุตินะ สมมติว่าทิปเล็กแพ้ หลังจากจบ protect เขาจะต่อคุณเลยก็ได้ครับ
เงียบๆวอเงียบ
ที่ไม่เด็กไม่วุ่นวายจัดเลย
ไม่ว่าฝั่งไหนที่จบระหว่าง
กูหาเสียงผู้หญิงอะ
แพ้ ฝั่งที่แพ้จะได้ protect จากสภาอยู่แล้วตามจำนวนวันที่คำนวณจากค่าความเสียหายครับ หลังจากหมด protect เขาจะมาเริ่มกับ VG ครับ
นั่นก็ต้องเริ่ม
ให้2-1กูอย่าพูดเด้อเละนะไอ้เฮีย2-1อ่ะกูเละนะ งอมนะ มันไม่ได้แก๊งเล็กแล้วไง
ได้ครับถ้าสมมติหมด7หมด protect ปุ๊บแล้วเริ่มเลยก็ได้ครับ
งั้นเอาไงครับ เอาที่ผมเสนอไปครับ
เขาพูดแล้วอ่ะฟัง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 
ขออนุญาตนะครับ ที่ผมเสนอ
ยอมเบรกแล้วก็คือ หลังจากจบ protect ถ้าสมมติว่าทิปเด็ก ได้รับ protect หรือว่า LK ได้รับ protect ก็ตามจะต่อกับ VG หลังจาก protect ครับ โอเคไหมครับทิปเด็ก ถ้าโอเคพี่จะเบรกเรื่อง VG แล้วให้ VG กลับไปก่อนครับ อ่ะว่าไงบ้อง เทคว่าไง
คือยังไงนะครับคือผมเล่นกับลักกี้ก่อนถูกไหมครับ
ใช่แล้วพอสมมติว่าเกิดว่ามีการ protect หมด protect ก็ต่อกับ VG ได้เลย
ได้ครับ
ได้ครับ
ตามนี้นะ VG
ครับ
ทั้งหมดแล้ว VG ไปได้เลยครับ บันทึกเรื่องนี้ไว้ด้วยสภา
แล้วไม่ต้องต่อเทปสองแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
ก็ไปต่อตอนเขาเล่นกันใหม่ได้ไหม
เขาเล่นกันใหม่ครับเดี๋ยวบันทึกไว้ให้ครับมีกี่เคส มีกี่เคสครับเดี๋ยวบันทึกไว้ให้ไอ้ไก่หรือใครก็ได้ไปจดบันทึกเคส
หรอเจ๊เป็นเด็กใครอุ้มอยู่เมื่อกี้มายืนตรงกูอะ
ใครที่อุ้มแล้วก็ใครที่ถูกอุ้ม เดี๋ยวโอเครอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไม
จดเคส
เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมที่เบสถึงให้ผมถึงให้เล่นนะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
กลัวจะไม่เข้าใจกันขออธิบายให้ดีกว่า
ดักแชท
โก้ได้ยินปะ
ดักแชทดักแชท
โก้
เออ
มาหูดับ
จะเป็นเด็กเซ็งอะไม่จะตบไก่ซะหน่อยเฮียเจอของแข็งเขาแล้วไง โอ้ ไม่มันจบกับผมไปมันก็ไม่เล่นต่อได้ มันเหมือนไม่รู้ว่าผมว่าเหมือนมันหลีกเลี่ยงพวกผมเลยอ่ะมันรีบไปหาเรื่อง VG เลยอ่ะ ความรู้สึกผมนะ มันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วกูจะเอามันอ่ะมันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอ่ะจะหนีทำไมวะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตีมึงหนักขนาดนั้นอยู่แล้วปะ หนุกๆอ่ะเฮีย กระชับมิตรอ่ะ
แล้วให้หัวหน้าแก๊งมาคุยก่อน
กระชับมิตร25 ใบอ่ะ แค่นั้นเองไม่หนักหรอก สไตล์โอเคมันไม่ได้เอาใครหนักอยู่แล้วเน้นสนุกอยู่แล้ว
เออ ว่าไงพี่
อุ้มอุ้ม
แน่ใจแน่ใจแน่ใจ ฟ้าผ่าตายนะถ้าสาบาน
เอาจดเคสบ้องกับ แท็กสัญญาไปตามหน่อยนี่เดี๋ยว ใครจดอยู่อะ
ไม่มีเลยว่าจะไปทำเพิ่มน่ะ
มาเมื่อวานตีกรอบไปกี่ตัว
ประมาณ30
มา
อะไรนะ
เมื่อวานตีกรอบไปกี่ตัว
100 ตัว เหลือ70ละ
เหล็กเหลือปะเหล็กเหลือปะ
ไม่เหลือเลย
โอเค
ไม่มีเหล็กเหลือเลยเหรอ
ไม่
เหล็กกับปูนกูไม่มีเลย
ที่ให้เล่นไหมถ้าไม่อยากฟังพี่จะให้
อยากพร้อมกันเลยวะ
ใช่ครับ
พี่เกียวมานี่
พี่ว่า100 ตัวพี่อะ
คุยแล้วจะเล่นยังไง
เกียวอยู่ปะ
จะเล่นยังไงเอาไงครับกี่ใบ จำอาวุธ
จ่ายค่าปูนกับเหล็กเองได้ปะ
20ครับ
โอเคว่าไงครับ
พี่ปรับของกันบ้านใหม่เป็น
อยากได้50 ใบครับ ไม่ยามอาวุธ
50 ใบไม่ยามอาวุธบ้อง
ไม่เรียกเงินครับ
ไม่เรียกเงินด้วย
ไม่เรียกครับ
ไม่เรียกบ้อง
ลดได้ป่ะครับลดได้ป่ะ
40ไหวไหมครับ
รถก็เอาเงินมาเหี้ย
ลุงคุยเลยทั้งนั้นนะ
เต็มที่สุดๆก็ได้30ครับ
30ก็บวก 10M
ลุงกูเอาวะลุงกูเฉิดวะเฮีย ลุงกูไม่ถอยวะ ไว้ลุงเคลียร์เลยนะ
20ใบบวก 5M ครับ
30 10M ครับ
20บวก 5M ครับ
สภาพูดเลยครับ
LK เสนอเท่าไหร่นะครับขออีกทีครับ
30ใบ
30ใบ
10M ครับ
10M บ้องเท่าไหร่
20ใบครับ 5M
กึ่มจัด บ้องแผ่วโพดบ้อง
ใช่สภาเสนอนะ
แผ่วจังอ่ะ
25ใบ 7M ครับ
ได้ว่าได้นะ
เอาไหมครับทั้งคู่
ขอเป็น30ใบ 7M ครับงั้นนะ
ตอนแรกเท่าไหร่30ใบ 10M หรือเปล่าครับ
ผมเอา
ใช่ครับ
สภาบอกดีกว่า25ใบ 7M
พี่เอาค่ากลางให้ตั้งแต่เสนอเมื่อกี้นะพี่ว่าก็โอเคนะ ลองคิดดูไหมครับ LK
เฮ้ย3เอา30ใบ 5M ได้ปะ
หรือจะยังเน้นย้ำ30ใบพี่จะให้ลด
ถ้า30ใบผมขอ 5M ได้ไหม
อ่ะ30ใบ 5M เอาไหมครับ LK
น้อยไปครับผมว่า
หรือยังไงก็จะเอา 30ใบ
ก็ต้องเรียกเงินนะ
7M ถูกไหมครับ
ผมไม่อยากได้หรอกผมฟาร์มกันได้
30ใบ 7M ครับ
เอาเงินที่เขาเรียกเอาเงินที่เราเรียกให้เขาไปพัฒนาแก๊งเขาเถอะ แก๊งเรามันแข็งอยู่แล้วฟาร์มบ้า
เงินนะครับอีกนิด
มี story
เติมก็บ้าไอ้เหี้ยแต่ละองค์ทรงนารายณ์
ผมสอบบริษอยู่อะ
อยากเล่นน่ะแค่อยากเล่นน่ะกูแค่อยากเล่นเฉย
ว่าไงครับ LK ลดให้เขาหน่อยได้ไหมครับ
บอสเอาไง
30ใบ30ใบ 5M
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ30ใบ 5M
9,500,000
สรุปที่30ใบนะครับ
ได้ครับ
5M ไม่ย้ำอาวุธนะครับ
ได้ครับ
ไม่มีบัตรประกันผมก็นับเป็น1แต้มนะครับ
ครับ
story เริ่มเมื่อไหร่ดีครับ
เริ่มจาก 5 ทุ่ม 20
5 ทุ่ม 20
นานไปหรือเปล่า
เริ่มเลย
สัก5 ทุ่มไหมสัก5 ทุ่ม
ออกไปอะ cooldown 15 ทีพอครับพี่ใหญ่
งั้นพี่ cooldown ให้แค่15 นาทีนะครับเตรียมตัว
ได้
พี่ขอเน้นพี่เน้นย้ำอีกทีนะครับ เรื่องการมี fight ใหญ่ของแต่ละวันนะครับ ขอให้มีอย่างขั้นต่ำอย่างน้อยคือ2 fight นะครับ หรือว่าถ้า fight เดียวแล้วมีอุ้มต่อเนื่องอยู่อันนี้ก็ไม่ว่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้น7 วันนะครับ ถ้า story ยังไม่จบพี่จะปลดตำรวจศูนย์หมอศูนย์นะครับ
เขาบอกอยู่ว่าเขาจะ
ได้ยินใช่ไหมครับว่า7 วัน
ครับ
7 วันจะเป็นการปลดตำรวจศูนย์หมอศูนย์นะครับ
ครับ
หลังจากนี้15 นาทีแยกย้ายได้เลยครับ
ได้
เริ่มเลยได้ครับไม่ต้องมี cooldown
เริ่มเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเขาบอกเริ่มเลยเขาบอกเริ่มเลย
พี่ผมได้ยินหมดเลยเขาพูดอะไรกัน เขาบอกเขาจะไม่กดเคส
เขาไม่กดเคส
ยากอะไรอ่ะ
ผม
ยากอะไร
ผมได้ยินหมดเลยอ่ะเมื่อกี้มันรับหลังรับเหลืองได้ยินหมดเลยทุกคำเดี๋ยวกูบอกให้มีอะไรบ้าง
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาเลยตั้งนานไอ้เหี้ย
กระทืบแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิกูวามเลยโยนเลยไอ้เหี้ยมาดิ
เล่นกันไป
ตายอย่างไวเลยเหี้ย
ระวังวงนัวเกิน
ไม่น่าเป็นตัวเปิดเลยกู
ครับพี่
ชุบเองชุบเอง
ไฮฮัลโหลกูโดนขี้กูโดนไอ้มองขี้หัวไฮ
ชุบอยู่
กูโดนเด็กปีนเกลียวไฮฮัลโหล
ไอ้งอกกัน
สวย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 
กันหน่อยกันหน่อย
กันกู
ผมต้มกันหน่อยผมต้ม
สวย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 ปีศาจเกิดปีศาจเกิดพี่กี้
เฮ้ยกูได้ยินมึงหมดเลยมึงพูดเหี้ยอะไรกูได้ยินหมดเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงพูดเหี้ยอะไรในวอกันนะกูได้ยินหมดเลยนะ
เออ
ไม่แยกย้ายครับแยกย้ายครับ
แยกย้ายก่อนครับ
ดิสโคนี่นะ R35 รออุ้มแล้วนะ
โอ้ยโอ้โห
โทษครับโทษครับโทษครับ
จับพื้นที่หน่อยครับ จับพื้นที่ด้วยครับ
เจ้ากูได้เล่นโคตรน้อยอ่ะ กูได้เล่นโคตรน้อยอ่ะ ไม่ขอเล่นเพิ่มละกันได้เล่นโคตรน้อย แม่งยิงยับเลยหมด
เริ่มหลกกระจายวงกว้างๆหน่อยนะครับ อย่าเขาอุ้มนะอย่าเขาอุ้ม
เจ็ดจ้า
ด้านตำรวจยิงอยู่
ได้เลยพี่ผมหมดว่ะ
มันหมดแล้วไอ้เหี้ย
มิเนียนตาย
มันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ผมไม่ตายพี่ผมไม่ตาย ไม่ไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหว
ชุบทิ้งชุบทิ้ง
2-1พอนะมึงอย่าลืมนะการเล่นน่ะ
เอาแม่งให้หมดดิไอ้สัส
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับพี่
เหี้ยโง่
ชุบหน่อยครับพี่ชุบหน่อยครับพี่
วิ่งดิหนีดิหนีดิหนีดิ
ยูโน่อยู่ยูโน่อยู่กันหน่อย
เออพอแล้วพอแล้วโอเคพอถอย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  พอแล้วเดี๋ยวตำรวจขู่จับแล้วถอยออกถอยออกถอยออกตำรวจขู่จับแล้วออกมา
ตำรวจจับหน่อยเนี่ยเหวี่ยงหมาอยู่ครับจับดิจับ
เก็บด้วยครับเก็บ
รวบเลย
ออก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 
ออกเลยครับออกเลย
พี่ชาครับขอรถได้ไหมครับขอยืมรถได้ไหม
โดนจับ
ครับเอาละครับ
จำทะเบียนไม่ได้วะ
ครับจะปวดให้จะปวดให้ไหมผมฟังหน่อยดิครับ
ยังจำทะเบียนไม่ได้จำทะเบียนไม่ได้
ครับคุณตลอผมบอกมาแล้วครับ
แล้วปวดให้ละ
เขาว่ากันไอ้หนุ่มเขาว่ากัน
โอเคครับพี่
ใครไม่มีรถมากูได้นะใครไม่มีรถมากูได้
โหลใครไม่มีรถอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมมาครับ ครับครับผมครับอยู่ตีกันนะอยู่ตีกันนะ
วัวกัน
เข้าวอนะเข้าวอด้วย เป็นไงบ้างพี่ไม่ลง
แกบอกมันจัดเลยพี่เดีย
พอ
เพื่อนเราออกมาหมดยังเพื่อนเราออกมาหมดยังอ่ะ
ยังครับบอส
ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
ใครยังไม่มีห่อมึงไปเอาห่อเลเบลได้นะตอนเนี้ย
ไปลมเขียวเขียวหรือแดงพี่
เขียวเขียวไปเลย
เขียวเขียวไปเขียวไปเขียวนะ
เลยเจ้าของ
มันมาเอาแม่งต่อ